เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Beach Buqqy Racing เกมแข่งรถริมทะเล ช่วงนี้รู้สึกผมจะติดเกมนี้นิดนึงนะ คือจริงๆเคยเล่นแล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นเกมเหมือนกับเกมพักสมองอะถ้าเราได้เล่นแล้วมันจะรู้สึกติดอยู่ในระยะหนึ่ง แต่ว่ามันจะติดไม่นานนะ ติดแค่แป๊บเดียว พอเรารู้สึกว่ามันตันละ เบื่อเบื่อแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราก็เลิกเล่นเกมนี้ไปเอง เกมนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะลงจนกระทั่งจบด่านสุดท้ายเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกกัน สนามแรกของคลิปนี้ ชายทะเลปึ๊บด่านนี้ค่อนข้างยากนะปึ๊บลอยไปซะพวกเฮ้ยจนได้อะไม่รอดอะไม่รอด เอ้ย เอาเหรอ เราต้องเล่นทางลัดครับ จริงๆทางลัดอันเนี้ยมันผมว่ามันง่ายกว่าไอ้ทางเมื่อกี้นะ ทางเมื่อกี้มันโคตรเคี้ยวด้วย มีโอกาสตกสูง ไม่โดน กะแล้ว โอ้โห ไม่โดนขนาดกะแล้วนะ จบไป เหิน ปึ๊บ อุ้ย โอ้โห โดนพายุ โอ้โห ดีดีดีครับ ยังลงสวย โอ้โห เดี๋ยว อุปสรรคเยอะจัด เกิดใหม่แล้วดีไหม โอ้โห จนได้ฮะ อุ้ย ใครปล่อยจรวด ดีนะเราไม่โดนนะ ไป ไป ปึ๊บ ปึ๊บ เราตอนนี้เรายังถือเกาะอยู่นะฮะ เพราะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะแซงละ ถ้าผมแซงการมีเกาะถือว่าดีฮะ สังเกตฟังเสียงจรวด ถ้าจรวดมาเราก็กดเกาะเลยปุ๊บ เราจะได้รอดนะฮะ เหิน โอ้โห ลงเกือบพลาด จริงๆผมต้องแต่งรถให้แรงกว่านี้นะ ถ้าแรงกว่านี้นิดนึงลงกำลังสวยเลยฮะ เอาละเส้นชัยแค่นิดเดียว กันเหนียว โอเค ใสๆครับ 3 ดาวไป ง่ายๆ ด่านต่อไปฮะ ด่านที่2 ด่านที่2ของเราในวันนี้ ด่านเห็ด ด่านนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทะเลไหม น่าจะเป็นทะเลนะ ทะเลติดเขาฮะ ตอนที่เราเริ่มแข่งมันจะมีเห็นอยู่ เห็นชายทะเลอยู่ เห็นไหมฮะ ไกลๆ มีน้ำซัด แต่ว่าด่านทั้งด่านรู้สึกจะเป็นเขาซะส่วนใหญ่เลย ไป โอ้โห มึงยังจะพุ่งกันอีกเนาะ การพุ่งไปข้างหน้านิดนึงก็ถือว่าโอเคแต่ว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว โอ้โหไม่น่าไปมองมันพุ่งเลย ไป หนึ่งที สองที สามที โอ้โหกด3ทียังตามเกือบไม่ทันครับ คือเริ่มจะทิ้งห่าง นิดหน่อยนะ ลอยไปซะ เฮ้ยเจออะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเหมือนเดิมครับกดฝั่งตรงข้ามครับ มึนหัวนี่ผมได้ช็อตละ ผมได้ช็อตแล้ว ผมอาจจะล่วงก็ได้แต่ผมชอบช็อตนะคือมันสามารถ โจมตีคันข้างหน้าให้ล่วงได้อย่างแน่นอน ปึ๊บนั่นไง รอจังหวะนี้มานานแล้วใครแซงคนนั้นโดน อ้าว เฮ้ยมาแล้วหนึ่ง มันจะแซงเราไหมฮะ ก็ยังไม่แซงนะ โอ้โห นี่นะ กินโค้งเหรอ กินไฟฟ้าไปหน่อยเป็นไงอุ๊ย คือเราถือสายฟ้าอยู่ฮะเราเลยไม่มีเกราะนะเราก็เลย โดนเขาเล่นเอาได้โอเคได้ในตัดฮะ ปึ๊บ อุปกรณ์เพิ่มความเร็วอย่างด่วนจี ปล่อยน้ำมัน อุ้ยอุ้ยระวังนะถ้าได้ระเบิดอย่าเผลอไป เดินวิ่งชนกำแพงนะฮะระเบิดนะฮะ โอ้โหโดนช็อตด้วย โดนแบบรัวๆเลย ได้แหละได้แหละ โอเค ตามสูตร3ดาวเหมือนเดิม มาเริ่มกันที่ด่านต่อไปครับด่านนี้ด่านที่3ด่านนี้เราจะต้องเก็บรูปเขานะฮะ รูปเขาวัวเขาควายนี่แหละแล้วก็ไล่กวิดป้าย นะฮะป้ายที่เป็นเป้าหรือว่า ไล่ชนรถที่อยู่ข้างหน้าเรานะฮะ ด่านนี้ ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ จัดไป โอ้โห วิ่งแบบไม่ชนอะไรเลยปึ๊บ ไป1 2โอเคสวยอยู่3ชนแบบไม่เก็บ ปึ๊บ ปึ๊บ10คะแนน10คะแนน ชนถ้าชนรถนะฮะจะได้เยอะอยู่ฮะ10เดี๋ยวนะไม่ได้เก็บก็ชน10คะแนนเหรอ อ๋อชนรถได้20ฮะ ชนป้ายได้2ได้3ด้วยนะ ชนต้นไม้ก็ได้ เก็บหมดทุกงานนะงานนี้ปึ๊บปึ๊บไถ ไถ3ดาวต้องมาแล้วแบบนี้ปึ๊บ3ดาวเรียบร้อยฮะปึ๊บชนหมดชนแหลก ชนหมดไม่สนรถใคร4ละ2ละ โอเคหมดเวลาฮะค่อนข้างที่จะง่ายนะไม่ยากเลย ไม่ยากเลย เดี๋ยวด่านข้างหน้ามันจะมีด่านหนึ่งที่แบบยากมากแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงนะเดี๋ยวถึงแล้วแบบโอ้โห เราแบบเอาแค่ดาวเดียวก็พอเนาะแบบนั้นเนอะ เดี๋ยวพอเห็นด่านแล้วจะร้องเลยฮะ โอเค ด่านในถ้ำนะอันนี้ ด่านลาวาไปลุยกัน คือรถเราแต่งมาแล้วค่อนข้างที่จะแรงอยู่ฮะนี่โอ้โหพลาดได้ไงนี่ ไม่เป็นไรปึ๊บหักหลบหน่อยนิดหน่อย ไปทางลัดชึบ เกือบตกนะฮะ ปึ๊บ โอเคได้จรวดมา เดี๋ยวคิดว่าจะไปทางลัดต่อ จิ้งจกบ้านผมร้องดังมาก ปึ๊บ ไปเลยพวก โอ้โหเกือบไม่ผ่าน จรวด2เม็ดใช้ให้คุ้มค่าที่สุด แต่จริงไม่ใช้ดีกว่าฮะขายทิ้งแล้วไปเก็บเกาะจะดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยโอ้โห ได้เกาะแต่แล้วว่าเราโดนพายุไปซะแล้วนี่ไม่ได้แอมฮะ กดใช้ทันถ้ากดใช้ไม่ทันคือเรียบร้อยนะฉากเมื่อกี้ ไปทางลัดต่อฮะ ปึ๊บปล่อยน้ำมันเลย ทางโค้งพวกมักจะเหยียบน้ำมันเรา ไปทางตรงบ้างนะฮะ ปล่อยน้ำมันต่อ โอ้นี่มีคนตามติดเรามาได้ว่านึกว่าเราทิ้งห่างเยอะนะ ที่ไหนได้ตามติด1คันโอเค ปล่อยทุ่งลาเวนเดอร์ รอดปลอดภัยจนถึงเส้นชัยฮะ โอเคแจ๋วด่านต่อไปและ คิดว่าด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะเพราะว่า มันจะเริ่มที่จะนานละ คิดว่าด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้าย ของ EP นี้ ปึ๊บไปเลย โอ้โหพวกยังยกหน้าไม่หยุดแล้วฮะคันข้างหน้าเรา ได้อุกกาบาตนะเดี๋ยวรอทางโค้งดีๆหน่อย พอกดปุ๊บแล้วเขาจะตกแม่น้ำไป สวยๆ ในแมปหายไปเลยครับ2คัน ปึ๊บ ได้โล่ไปทางลัดเลย ได้โล่แล้วไม่เอาอะไรแล้ว ถ้าอยู่ที่หนึ่งแล้วได้โล่ถือว่าดีฮะ อุ๊ย ไอ้จรวดอันเนี้ยมันเสียงเงียบไงแล้วมันเร็ว ไม่เหมือนไอ้จรวดอันใหญ่ๆนะไอ้จรวดอันนั้นคือมันยิงเราแบบเสียงดังมาแต่ไกลฮะ เมื่อเราได้อยู่ที่ท้ายๆแล้วเราควรที่จะ เปลี่ยนไอเทมใหม่ เป็นไอเทมโจมตี สวย โหโดนวัวฟิด โดนใครยิงจรวดด้วย เอาทุ่งลาเวนเดอร์ ในตัดต่อโอ้ย ลื่นน้ำมันฮะ โอ้ยังลื่นไม่หยุดฮะลื่นนานมาก โอ้โหได้ที่5เลยโมโหเลยแบบนี้มันต้องแต่งรถแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วไปเลยด่วนๆเรียบร้อยฮะไป เรามาเจอกันหน่อย มาเจอกันใหม่ในด่านเดิม อยากรู้จริงๆใครมันแขวนปลาฉลามไว้ ไปฮะ น้องโมโมติดกิฟของเรา ปึ๊บ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหชนทุกดอกแล้วบอกว่าขับเก่งเงี้ย จัดในตัดหน่อย ก่อนเปลี่ยนไอเทมโอ้ยเร็วจัด ผมประมาทเองเลยเมื่อกี้ กดในตัดตอนเข้าโค้งแต่ว่าผมทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณไว้แล้วผิดพลาดเล็กน้อย ลอยไปซะอย่าได้เก็บไอเทมเลยพวก กด แต่จริงน่าจะเอาไอเทมมาปล่อยในโค้งนี้นะ น่าจะสนุกดี หลุดโค้งไปเลย ลบ ปุ๊บ โอ้โห อุตส่าห์กดเกาะสรุปแล้วไม่ได้ของอะไรเลย ได้มาหนึ่งครับ น้ำมันกดเลย ลุย อุ้ย ไปด้วยความเร็ว แต่ว่าเราทิ้งห่างเยอะฮะ คันอื่นๆอ่ะมันทิ้งห่างเยอะมากฮะ ดูคันสุดท้ายสิ หลังท้ายไกลมากเลย ผ่านโอเค รอบนี้จึงเป็นรอบสุดท้ายของผมนะฮะ ใน EP นี้นะ แล้วเดี๋ยว ยังไงเราก็เจอกันใหม่ใน EP หน้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ